สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะ วันที่ฝนถ่ายอัดวิดีโอคือวันเสาร์นะคะ วันนี้เราจะไปซื้อดอกไม้ให้แม่พี่ไม้นะคะสำหรับวันแม่นะคะ จริง ๆ วันแม่เป็นอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เราย้ายมาอาทิตย์นี้เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วรู้สึกว่าอากาศยังเย็นๆอยู่ ก็เลยไปซื้ออาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวตามฝนไปซื้อดอกไม้ให้แม่พี่ไม้นะคะ แล้วก็แม่เลี้ยงแกด้วยค่ะ ตามฝนไปเลยค่ะ ให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะคะ หิมะละลายเกือบหมดแล้วเหลือนิดเดียวกระจุกกระจุกกระจุกเป็นหย่อมๆนะคะ โอเคค่ะ อากาศดี 17 องศาเซลเซียสนะคะ ไปเลยค่ะ I see the ferns. Huh? อ๋อ ทุกคนมาเห็นในที่ greenhouse นะ เขามีเฟิร์น เขาปลูกเฟิร์น อันนี้จะเป็นต้นละ20 ดอลนะคะ ที่นี่มีขาย เอ้ยเนี่ย เดี๋ยวต้องเข้าป่าไปเก็บเฟิร์นละ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ อันนี้สวยจัง อันนี้สวยจัง darling.
You want that one?
Moment เอ้ย นี่ก็สวยอ่ะ ทำไมชอบจังเลย Can I get up there? I think I can get up there. โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ <gasps> โอ้ย different อันนั้นอะไม่เหมือนกัน นั่นน่ะแปลกดี สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน กระถางละ35นะคะ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าดอกไม้สวยเท่าปีที่แล้วไม่ได้นะคะ ยังว่าล่ะ อากาศหนาว แต่เป็นเห็นดอกอันนั้นน่ะไม่เหมือนใคร นี่ทุกคนอันนี้สวยดี แปด เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้สวยสวย Daddy, can you help? Can you help me? ไปไหนละ Handsome,
What?
can you help me? นี่กระถางเนี้ยไม่เหมือนใคร
This one?
Yes.
Ugh. If you want, we could get two each for everybody.
Two for everyone. โอ้โห ป๋าใจดีนะเนี่ยป๋าไม้เนี่ยป๋าไม้เนี่ย Thank you. กุหลาบสวยมาก ไม่เคยเห็นแบบนี้ Darling, answer the phone. <laughs>
Hell out.
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
That's six different kinds.
อันนี้สวยอ่ะ 35 โอเค maybe this one. อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็สวยนะเนี่ย วันนี้นะคะเราให้พี่ไม้ เลือก โอ้ ให้พี่ไม้เลือกเองเลย Ooh, look at this one, baby. Handsome. What about this one? อันนี้ก็สวยนะทุกคน เอ้ย อันนี้เราแค่รู้สึกมันแปลก มีช่อเล็กๆ อันนี้คือดอกไม้ของเรานะคะ ให้พี่ไม้เลือกเลยวัน นี้
Oh, that looks pretty. Yeah, I already got one of those.
วันนี้เราให้สิทธิ์คุณสามีเลือก ให้บรรดาสาวๆ
One more.
นี่นะคะ ผลงานของเรา นี่นะคะ ผลงานของเราสรุปคนละ3กระถางนะคะ แล้วก็ได้ผักไอ้แมงลัก สวยงามมาก